ก็วันนี้นะครับจะเห็นความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณนะครับมากขึ้นในฐานะศูนย์รวมและผู้มีอิทธิพลทางการเมืองนะครับอย่างแท้จริงซึ่งติดตามเรื่องนี้นะครับจากทางบทสัมภาษณ์พิเศษนะครับจาก
ค่ะ
รองศาสตราจารย์ดร.โอฬารถิ่นบางเตียวครับอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดการวิเคราะห์เจาะลึกของอาจารย์กันเลยครับ
เชิญค่ะ
คือจริงๆแล้วผมมองอยู่นะครับสองประเด็นหลักๆคือประเด็นแรกนะครับผมคิดว่าคุณทักษิณนะครับต้องการที่ชี้เห็นว่าการที่เขานะกลับมามีจุดนี้ได้มันสะท้อนถึงนัยยะในเชิงอำนาจและบารมีในทางการเมือง เอาไว้ง่ายนะครับไม่ว่าสังคมจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณทักษิณไม่เจ็บไข้ไม่สบายอะไรเป็นเรื่องที่ไม่จริงแต่คุณทักษิณก็ไม่ได้แยแสต่อนะครับ ข้อวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นเลย ประเด็นนี้เท่ากับว่านั่นคือความมั่นใจในยะเชิงอำนาจว่าตัวเองมีอำนาจเต็ม นะครับและสิ่งที่ตัวเองนะครับสามารถทำได้แบบนี้เพราะมีกฎหมายที่โดนร่างเอาไว้จากรัฐบาลประยุทธ์นะครับเป็นตัว นะครับ รักษานะครับความชอบธรรมนะครับของตัวเองเอาไว้ถึงแม้ว่าคนจะมองว่าไม่ชอบธรรมนะแต่มันเป็นหลักเหตุผลที่สามารถรองรับว่าคุณทักษิณทำได้นั่นคือเรื่องที่หนึ่งคือจงใจที่จะออกมาจงใจที่จะมาจัดผมจงใจที่จะไปเชียงใหม่และจงใจที่จะเข้าพรรคเพื่อจะบอกว่า
อืม
นี่แหละฉันนี่แหละคือตัวจริงของอำนาจและผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองสูงสุดณเวลานี้
อืม
ประการที่สอง การเข้าพรรคเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความจำเป็นณเวลานี้เราอย่าลืมว่าคุณทักษิณนะครับเขาเป็นนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่ฉลาดที่สุดณเวลานี้นะผมถือว่าเขาเป็นฉลาดที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ฉลาดมากไม่ว่าใครจะสร้างดีลอะไรกับเขาว่าไอ้คนที่สร้างดีลแพ้ยับเยินไปหมดละ
อืม
เจ็บไข้ไม่สบายไปหมดละเพราะว่าความฉลาดสู้เขาไม่ได้คือพูดได้ง่ายนะไอ้การสร้างดีลก่อนนะ คือไอ้ลูกหมาจะสู้กับพญาเสือคือบางคนเป็นลูกหมาแต่คิดตัวเองว่าใหญ่พอที่จะสร้างดีลนะแต่ลืมไปคุณทักษิณคือพญาเสือ
อืม
การดีลทั้งหมดอ่ะผมคิดว่าคุณทักษิณเขาเหนือกว่ามาก มันก็เลยทำให้คุณทักษิณกลายเป็นคนที่มีอำนาจเต็มนะการเข้าพรรคณเวลาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความจำเป็นมากๆเพราะ กระแสพรรคมันตกต่ำ ท่านนายกคุณอุ๊งอิ๊งนะคะแนนนิยมเนี่ยสู้ฝั่งก้าวไกลไม่ได้
ค่ะ
นะผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคไม่ว่าจะเป็นภูมิธรรมไม่ว่าจะเป็นหมอชลน่านทุกคนเนี่ยนะครับล้มละลายความน่าเชื่อถือก็คือล้มเหลวไปหมดแล้วนะฮะ คุณทักษิณก็รู้ดีว่ากระแสแบบนี้มันไม่ดีเลยกับพรรคเพื่อไทย นะพอเป็นเช่นนั้นปั๊บมันมีเฉพาะเขาคนเดียวที่จะสามารถรักษาหรือว่ากระตุ้นคะแนนนิยมของพรรคได้มันจึงมีความจำเป็นที่ต้องออกมาเวลาเนี้ยพอออกมาปั๊บอย่างน้อยมันมีคนที่รักชอบพอเขาอย่างน้อยมันทำให้พวกสสนะครับที่กระหายอำนาจเนี่ยกระหายตำแหน่งแห่งที่ทางการเมืองได้ประจบสอพลอเพื่อที่จะได้ส่วนแบ่งของอำนาจบ้าง
อืม
นะแล้วมันก็ทำให้คะแนนนิยมของพรรคที่มันตกต่ำเนี่ยอาจจะดีขึ้นมาบ้างนะเวลานี้และที่สำคัญนะคุณทักษิณเอาไว้หลอกนะไอ้คนที่ต้องการที่จะให้เขาไปสู้กับก้าวไกลอะว่านี่แหละนะทำตามสัญญาแล้วนะจะได้ไม่ได้ไม่รู้ก็คือจริงคุณทักษิณแสดงละครหลอกกลุ่มอำนาจเก่าอีกทีหนึ่งว่านี่ไงที่ต้องการให้ฉันมาต่อสู้กับก้าวไกลฉันก็ทำแล้วนะแต่จะได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเกมนี้คุณทักษิณชนะคนเดียวไม่มีทางหรอกครับว่าเด็กกลุ่มอำนาจเก่าจะมาชนะด้วยกลุ่มอำนาจเก่าไม่มีปัญญาที่จะสู้คือสมองสู้คุณทักษิณไม่ได้การดิวกันดูเหมือนว่าน่าจะสมประโยชน์กันนะไม่ใช่เหรอการดิวกันนะคุณทักษิณได้ประโยชน์เต็มๆ
อืม อืม อืม
100% ในขณะที่อำนาจเก่าตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะความชอบธรรมกลไกราชการพังชิบหายวายป่วงหมดแล้วพอเป็นแบบนั้นปั๊บมันก็เลยทำให้คุณทักษิณสามารถที่จะทำอะไรที่ยังไงสะท้อนถึงอำนาจที่มีมากอะเอาง่ายๆนะ
ค่ะ
ถ้ากระบวนการยุติธรรมมันยังศักดิ์สิทธิ์จริงๆอะคุณทักษิณจะต้องมีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่สังคมยอมรับได้มากกว่านี้ผมคิดว่าหลังจากนี้ไปคุณทักษิณก็พยายามต้องกระตุ้น
อืม
กระแสคะแนนนิยมของพรรคให้ได้สองก็คือเล่นละครตบตาอำนาจเก่า ต่อไปอีกระยะหนึ่งก่อนที่จะหักหลังกันอีกรอบหนึ่งในเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
เล่นละครตบตาเพราะตอนนี้เขาดูแล้วว่าคือพลเอกประวิตรอยากจะเป็นนายกแต่ก็ไม่มีความไม่คือองคาพยพมันไม่เอื้อแล้วอะ ทุกอย่างมันไม่เอื้อมันก็เลยทำให้คุณทักษิณมีความได้เปรียบมากณเวลานี้แล้วก็พอเล่นละครไปแบบนี้ว่านี่ไงจะสู้กับก้าวไกลก็ยังไงก็โอเคแล้วนะเนี่ยก็ทำให้แล้ว
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าดูนะก้าวไกลก็รู้เห็นไหมขนาดอภิปรายก็ยังไม่กล้าอภิปราย151เลย เขาไปอภิปราย152แทนเขาก็รู้ว่าเขาต้องรักษาความสัมพันธ์นะกับพรรคกับรัฐบาลเอาไว้เพื่ออนาคตระยะยาวผมคิดว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปทางอีสานเขาจะไปในพื้นที่ที่เขายังมีคะแนนนิยมมาเพื่อที่ทำให้พวกนะอำนาจเก่าตายใจ
อืม อืม อืม
คิดว่าคุณทักษิณนะจะทำตามเงื่อนไขตามสัญญาที่ดีลเอาไว้ครับ17 ปีผมคิดว่าเขาไม่ยอมไม่ง่ายหรอกครับคุณทักษิณเขาฉลาดพอที่จะกำจัดพวกอำนาจเก่าอะ โอ้แน่นอนครับถึงเวลาแล้วมันใกล้ถึงเวลาผมจะไม่ใช่แต่จะไม่ใช่เวลานี้สักระยะหนึ่งจนความชอบธรรมความศรัทธาของอำนาจเก่าไม่เหลือหรอ
อืม
คือเวลาที่จะจัดการเจ้าอาวาสแต่เขาก็ต้องทำลายวัดทำลายลูกวัดทำลายกลไกของวัดจนเสื่อมศรัทธาจนคนไม่เข้าวัดนั่นแหละครับก็จัดการซึ่งวันนี้เราเห็นอยู่แล้วถ้าเรามองการเมืองอย่างมีสตินะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้อะไรเลยเป็นคำถามที่ทุกคนถามตลอดนี่แต่นี่คือมันบอกกับเราว่านี่คือการเมืองที่เรากำลังติดกับดักของหมู่ชนชั้นนำนะครับที่ใช้วาทกรรมที่เรียกว่าประชาธิปไตยเท่ากับการเลือกตั้ง ก็คือเรียกร้องให้ประชาชนไปมอบนะสิทธิทางอำนาจผ่านการเลือกตั้งเพื่อยกอำนาจกับพวกชนชั้นนำเนี่ยได้จัดสรรผลประโยชน์ให้แก่ตัวเอง คือถ้าเกิดว่าประชาชนถ้ามองการเมืองอย่างมีสติตอนนี้นะถ้าเกิดว่าประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งเนี่ยมันไม่เพียงพอในการที่จัดสรรผลประโยชน์สาธารณะประชาชน
อืม
ประชาชนจำเป็นจะต้องมีข้อเรียกร้องเรื่องประชาธิปไตยที่มากไปกว่านี้ ก็คือเรื่องอาจจะปฏิรูปใครนะ
อืม
กระจายอำนาจคือทำยังไงประชาชนมีอำนาจเพิ่มมากขึ้นที่ไม่ใช่ฝากความหวังไว้กับตัวแทนว่าสุดท้ายแล้วตัวแทนก็พึ่งพาอะไรไม่ได้อย่างที่เราเห็นนะเพราะเราเลือกไปแล้วมันก็ไปเล่นเกมการเมืองกันหมดนะครับทำไม่ได้หรอกครับก็คือเรารู้ว่าครอบงำจริงนะโดยพฤติกรรมผมว่าโดยพฤติกรรม
อืม อืม อืม
โดยพฤติกรรมผมคิดว่าคุณทักษิณก็ครอบงำมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อืม
นะไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยนะพรรคอื่นๆด้วยที่มันมีคนครอบงำพรรคนะแต่ด้วยของกระบวนการทางกฎหมายไทยนะเขา
ค่ะ อืม
เลือกพิจารณาเนี่ยเฉพาะในมิติที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
พฤติกรรมเป็นนิตินัยเขาไม่สนใจเรื่องพฤตินัย
อืม ค่ะ
ก็คือตราบใดที่ไม่มีลายเซ็นคุณทักษิณตราบใดที่มีลายเซ็นคุณธนาธรตราบใดที่ไม่มีลายเซ็นคุณเนวิน
อืม ไม่มีประโยชน์
ก็ไม่สามารถไม่ถือว่าครอบงำแต่ทุกคนรู้ว่าคนเหล่านี้นะมีอิทธิพลเหนือพรรคการเมืองทั้งสิ้นแต่กฎหมายไทยมันสามารถเอาผิดได้เฉพาะไอ้กระบวนการที่เป็นหลักลายลักษณ์อักษรที่เป็นความผิดในทางนิตินัย
ครอบงำอยู่แล้ว อืมค่ะ
แล้วบวกกับกกต.ด้วยนะครับไม่ค่อยมีมักมีผลในทางปฏิบัติกับสังคมอะฮะคือ
อืม
คนไม่พอใจเรารู้แต่กระบวนการที่จัดการความฉ้อฉลของการเมืองแบบนี้องค์กรอิสระเหล่านี้กลับไม่ทำงานในปปช.ใช่ไหมฮะเราก็เห็นกันอยู่กันใครนะทาง
อืม อืม
กกต.หรือแม้กระทั่งกระบวนการศาลยุติธรรมเนี่ยก็คือองค์กรเหล่านี้ที่จะช่วยพยุงระบบแต่เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของความฉ้อฉลไปแล้วอะไม่มีเลยตอนนี้ก็คือประชาชนแค่ดูคิดว่าเป็นละครอย่าไปคาดหวังกับการเมืองณเวลานี้มันเป็นการเมืองชนชั้นนำอย่าไปคาดหวังอะไรมากเลยคาดหวังอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้มันไม่มีเหตุผลไม่มีหลักการไม่มีอะไรแล้วนะ
อืม อืม ค่ะ
<laughs> มันขึ้นอยู่กับอำนาจล้วนๆนะครับ
อาจารย์คะ <chuckles>
คือสำหรับผมคุณทักษิณตอนนี้ท่านนิยามไม่ง่ายเลยก็คือเขาเป็น power player ก็คือคนที่อยู่ในเล่นผู้ที่คุมเกมอำนาจทางการเมืองทั้งหมดนะฮะ
อืม
คือตอนนี้อำนาจทั้งหมดอะมันอยู่ที่เขาหมดแล้วก็คือผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลไม่ต้องพูดถึงนะเราเห็นอยู่แล้วแม้กระทั่งฝ่ายค้านก็ไม่กล้าคือ
อืม
กระบวนการยุติธรรมก็ทำอะไรไม่ได้เห็นไหมกระบวนการยุติธรรมทำไม่ได้รัฐบาลเราเข้าใจได้เห็นไหมฝั่งภาคฝ่ายค้านเองคือศูนย์กลางอำนาจก็เป็นศูนย์กลางอำนาจที่แท้จริงนะทั้งในระบบและนอกระบบไปแล้ว
อืม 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 อืม
นะซึ่งอันเนี้ยนะครับมันก็ทำให้ต่อไปเนี่ยอันน่าใจก็คือถ้าเขาสามารถ ทำให้คนรักเขาศรัทธาเขามากขึ้นเนี่ยคลองใจเขามากขึ้นเนี่ยมันจะไปเบียดบังนะอำนาจในส่วนอื่นๆของสังคมอย่างมีนัยยะสำคัญเลย
ค่ะ
ซึ่งมันก็มีโอกาสสูงนะผมก็คิดว่าวันนี้ถ้าคุณทักษิณไปไหนเนี่ย
ค่ะ
นะคุณทักษิณคนอยากจะเจอคุณทักษิณมากกว่าใครบางคนแล้วผมคิดว่าตอนนี้เขาอยู่ก็คือเป็นคือไม่จำเป็นต้องเป็นนายกแต่เขามีอำนาจที่มากกว่านายกไปแล้วคือไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องเป็นนายกคือไม่มีความจำเป็นที่ต้องเป็นนะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่เป็นทางการแต่ตอนนี้เขาเป็นคนที่มากล้นด้วยบารมีทำอย่างเดียวคือต่อไปก็คือเขาทำอย่างไรให้คลองใจคนให้ได้ให้ไปที่ไหนให้มีคนรักคนชื่นชมคนศรัทธาคนเรียกร้องเนี่ยอันนี้จะเป็นเป้าหมายที่ผมคิดว่ามันมีโอกาสสูงที่คุณทักษิณทำได้แต่จะทำให้ใครหมั่นไส้นั้นก็ช่วยไม่ได้เพราะ
อืม เหนือนายก อืม อืม อืม
<laughs> ช่วยไม่ได้เพราะว่าในเมื่อเกมมันพามาทางนี้นะ
ค่ะ
ก็ ดูจากที่อาจารย์โอฬารวิเคราะห์นะครับ
เอ้ย
ก็บอกว่าจากนี้คุณทักษิณท่านคุณอาจฮะจะมีการเดินทางไปอีกเรื่อยๆหลายจังหวัดแน่นอน
ค่ะ การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะ ฟังและอึ้งไหมคุณก้อง
ครับอึ้งเลย
หลายอย่างนะคะ อาจารย์วิเคราะห์เนี่ยค่อนข้างที่จะตรงใจหลาย ๆ ท่านนะคะ จากที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ
ครับ
ก็บอกแล้วค่ะว่าเมื่อวานเราพาดหัวไปนะคะทำปกไปว่าเกมล่าอำนาจยังไม่จบค่ะ ถือว่าแค่เริ่มต้นนะคะ ถ้าฟังจากที่อาจารย์บอกจากนี้ไปค่ะ ต้องรอดูมันเป็นกับดักทางการเมืองหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับระบบประชาธิปไตยในการที่อยู่ในมือของกลุ่มคนบางคนหรือเปล่าอ่ะต้องช่วยกันดูค่ะ ในฐานะคนไทยนะคะ เจ้าของประเทศอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ